การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเสริมหน้าอก ติดแผลผ่าตัดโดยพลาสเตอร์กันน้ำ หากพลาสเตอร์หลุดหรือมีความชื้นเข้า ให้แกะพลาสเตอร์ออก แล้วทำแผลดังนี้ การทำแผล ทำแผลเช้าเย็นด้วยน้ำเกลือ เอ็น เอส เอส ซับให้แห้ง แล้วทายาเทราไมซินบางๆ และรองแผลด้วยผ้าก๊อซก่อนใส่บรา หลังผ่าตัดสามารถอาบน้ำได้ ห้ามฟอกขัดถูแผลหรือบริเวณพลาสเตอร์กันน้ำ เพราะอาจจะทำให้พลาสเตอร์กันน้ำหลุดออกก่อนเวลา หลีกเลี่ยงอาหารแสลง เช่น ของหมักดอง งดอาหารที่รสเค็ม งดอาหารรสเผ็ด งดอาหารรสจัด งดอาหารทะเล หรืออาหารที่ปรุงไม่สุก งดนาน สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน งดวิตามิน อาหารเสริม สมุนไพรจีน และสมุนไพรไทยทุกชนิด สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน หรือจนกว่าแพทย์จะอนุญาต งดดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่นาน หนึ่ง เดือน ห้ามว่ายน้ำ ดำน้ำ นาน สอง เดือน แนะนำใส่สปอร์ตบรานาน สาม เดือน ห้ามใส่บราดันทรง ห้ามใส่บราที่มีโครงนาน หนึ่ง เดือน วิธีการนวดหน้าอกหลังผ่าตัด การนวดสามารถนวดได้หลังผ่าตัด สาม สัปดาห์ ให้นวดหน้าอกตามขั้นตอน ดันเข้า นับ หนึ่งถึงยี่สิบ สลับกับดันลงนับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สาม เซต เช้า เย็น กดวนรอบๆเนื้อหน้าอกและขอบซิลิโคน นวดวนๆเฉพาะซิลิโคนผิวเรียบเท่านั้น ใส่แถบรัดและสปอร์ตบราติดกันอย่างต่ำ สาม เดือน หากพบอาการผิดปกติ ปวด บวม แดง ร้อน มีไข้ ให้รีบแจ้งและนัดเข้ามาพบแพทย์ทันที